ฒนาต่อยอดนะฮะเป้าหมายสุดท้ายก็คือพี่น้องประชาชนนะเพราะฉะนั้นนี่ ก็ต้องชื่นชมนะอำเภอเมืองนี่ยังไงก็สมเป็นสุดยอดอำเภอเมืองนะในทุกด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของชุมชนนะฮะที่ผมพูดไปเมื่อเช้าเนี่ยหัวใจของรพสตเมื่อก่อนเป็นสถานีอนามัยนะหัวใจมันอยู่ที่ชุมชนนะถ้าชุมชนให้ความร่วมไม้ร่วมมืออย่างนี้นะท่านนายก ให้เกียรตินะแล้วก็เข้าใจงานด้านสาธารณสุขดีท่านกำนันท่านผู้นำชุมชนนะพี่น้องอสมอะไรเนี่ยไอ้งานอย่างนี้มันเดินไปได้แน่นอนนะโดยที่ไม่สะดุดอันนี้ก็ขอชื่นชมแล้วก็อยากให้ช่วยรักษาไว้นะเพราะจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่สามารถที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้งานของสาธารณสุขได้เป็นอย่างดีนะแล้วอำเภอเมืองก็ทราบว่ามีหลายที่ ก็อีกอันหนึ่งก็คือ เมื่อวานผมไม่ได้พูดนะวันนี้ขออนุญาตนิดหนึ่ง ถ้าเผื่อว่าเราได้เป็นตัวแทนระดับโซนเนี่ย อันนี้ขอคุยสักนิดหนึ่งเนาะมันมีเวลาเล็กน้อยแล้วผมกับท่านเมธาพอดี เคยทำงานร่วมกันที่โซน3นะก็ไปช่วยกันคัดเลือกแบบนี้นะฮะก็ให้มั่นใจนะว่าเราให้ความเป็นธรรมนะ แล้วก็ไปช่วยกันคัดเลือกแล้วก็ที่ท่านพูดเมื่อกี้นะรพสตหงอนไก่เนาะอันนี้ช่วยกันคัดเลือกแล้วเราก็ผลักดันในฐานะโซน3ในขณะนั้นนะขึ้นถึงจุดสุดยอดของจังหวัดก็คือระดับจังหวัด นะได้ที่หนึ่งของระดับจังหวัดนะไประดับเขตก็โอเคนะมันก็ไม่ใช่บทบาทของเราแล้วเป็นบทบาทอีกระดับหนึ่งนะอันนี้ก็เรียนเพื่อให้มั่นใจว่า เราจะพยายามทำหน้าที่ตรงนี้ให้สมบูรณ์ที่สุดที่สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือไอ้พวกข้าวของเนี่ยพวกเต็นท์พวกอะไรต่ออะไรเนี่ย ถ้าเป็นการประกวดในระดับสูงกว่านี้นะอย่าเพิ่งเก็บ ถ้าจะอดทนสักนิดหนึ่งสมมุตินะถ้าจะเอารางวัลเนี่ยอดทนสักนิดหนึ่งเนี่ย ก็ให้มันอยู่ในสภาพนี้จนกว่าว่ากรรมการเขาจะเดินทางกลับมันจะเห็นภาพที่ดูเรียบร้อยนะอันนี้ก็ถือว่าดีนะถือว่าดีในระดับนี้ทำขนาดนี้ก็